จะมีรถปิกอัพใส่ถังน้ำแล้วก็เอาไปเอาน้ำที่หนองกระทิงแล้วก็เข้ากลับมาในเมืองแล้วก็ไปสาดกันเท่านั้นเองนะคะแล้วก็จะมีร้านค้าอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากคนไปใช้บริการในแต่ละวันเนี่ยน้อยมากแล้วก็ พื้นที่เนี่ยนะคะมันถูกพัฒนาการไปในทางลบมากมากในช่วงของวัยเด็กซึ่งถ้าเราจำได้ประมาณปี 2538 จนถึงปี 40 นะคะแล้วก็ขยับมาเนี่ยจะเห็นว่าเด็กจังหวัดลำปางเนี่ยตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมเยอะมาก เพราะพื้นที่หนองกระทิงเป็นพื้นที่หนึ่งที่เป็นจุดนะคะที่ทำให้เด็กเนี่ยหนีโรงเรียน แล้วมา มีเพศสัมพันธ์กันนะคะมาเสพยามาดื่มเบียร์มาพัฒนาเป็นพื้นที่ที่เรารู้สึกว่ามันน่ากลัวคนลำปางไม่สามารถที่จะเข้าไปใช้ได้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ขยับมาในช่วงปี 40 จนถึงปี 48 49 เนี่ยพื้นที่นี้ถูกใช้เป็นในเรื่องของการขายบริการทางเพศ ซึ่งเด็กจังหวัดลำปางถ้าในยุคนั้นถ้าใครทำงานร่วมกันเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่า ดิฉันเองเนี่ยเป็นคณะกรรมการจังหวัดนะคะเป็นทีมงานของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นทีมจัดระเบียบสังคมกับท่านผู้ว่าสามารถลอยฟ้านะคะเราได้เข้ามาดูกันปรากฏช่วงนั้นเป็นช่วงเรื่องของการค้ามนุษย์ มากและเด็กถูกดึงเข้ามาในพื้นที่เหล่านี้มาขายบริการใต้ต้นไม้ต่างๆที่มันเป็นพุ่มเล็กๆเนี่ยนะถูกพัฒนาการ เป็นเหมือนห้อง ให้เด็กขายบริการ แล้วมีทั้งเด็กหญิงเด็กชายด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นความน่ากลัวและเป็นภัยของเด็กในยุคนั้นเนี่ยก็ทำให้ผู้ใหญ่หลายๆคนบอกเฮ้ยมันเป็นพื้นที่น่ากลัวเนาะอย่าไปเลย พออย่าไปเลยการเข้าถึงการใช้บริการซึ่งจริงๆหนองกระทิงเนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณะเป็นปอดของคนลำปางที่ใหญ่ที่สุดและใกล้เมืองที่สุดใช้ได้มากที่สุดแต่มันถูกใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมนะคะแล้วก็กลุ่มวัยที่ไปเนี่ยมันก็เป็นวัยที่ต้องพัฒนาและเติบโตของคนลำปางอันนี้ทำให้เห็นว่าพอมันมีภัยมากๆเนี่ยคนก็ไม่อยากไปพอไม่อยากไปมันก็ลืมว่าเรามีพื้นที่ดีๆแบบนี้อะค่ะ ที่สามารถใช้ร่วมกันได้ นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วก็ตอกย้ำปัญหาของคนลำปางมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นพอช่วงระยะเวลาหลังมาเนี่ยเราจะเห็นการพัฒนาพื้นที่แต่ก็มันยังไม่มากพอนะคะดิฉันเองได้มีโอกาสเข้ามาจังหวะที่2ของการพัฒนาพื้นที่โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้มาเป็นตัวแทนในการที่จะเข้ามา ร่วมกันนะคะในการพัฒนาด้วยก็จะเห็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากอดีตที่มันน่ากลัวและมันถูกลืมไปแล้วเนี่ยมันกลับมีชีวิตชีวาขึ้นมาดิฉันเข้ามาในช่วงปีที่1ปลายๆจะย่างเข้าปีที่2เนาะนะคะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2561 จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะ 15-16 เดือนเนี่ยเราก็เห็นนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีการพลิกโฉมจากหน้ามือเป็น หลังมือ จากพื้นที่ที่น่ากลัวไม่อยากไปผู้ปกครองพาไปแล้วมันต้องเฮ้ยไม่ได้ต้องรีบพาลูกกลับนะเพราะวันหนึ่งอาจจะตกเป็นเหยื่อเพราะฉะนั้นสถานที่มันเคยเป็นพื้นที่ที่เป็นค้ามนุษย์ด้วยนำเด็กมาขายบริการด้วยนะคะ สร้างความรุนแรงด้วยแล้วก็มีกลุ่มซามูไรด้วยใช่ไหมคะไปเริ่มกันที่นั่นหมดอันเนี้ยถ้าอาจารย์เป็นคนลำปางอาจารย์จะรู้นี่คือสถานการณ์ของลำปางที่หนองกระทิงขณะนั้นแต่ขณะนี้มันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือค่ะเป็นพื้นที่ที่ทุกคนไปแล้วมีความสุข เป็นพื้นที่ที่ทุกคนไปแล้วอยากไปอีกไปแล้วอยากไปซ้ำอันเนี้ยเราเห็นว่าการพลิกโฉมจากช่วงหลังมาเนี่ย10 ปีเนาะแล้วก็มาโดดเด่นในช่วง 3-4 ปีให้หลังมา ที่ท่านนายกได้มีนโยบายในการที่จะไปปรับพื้นที่ให้เกิดประโยชน์ขึ้นเนี่ยนะคะกลุ่มผู้สูงอายุ
เชื่อการันตีว่า
เพลินเพลงเก่าเองได้รับโอกาสจากท่านนายกนะคะเจอท่านบอกท่านขาขอเอากลุ่มผู้สูงอายุ
งานลำปางโรงเรียนแค่นี้นะ ที่จะ
3-4 คนนี้มาหน่อยได้ไหมเพราะถ้าเขา
คือสิ่งที่เราต้องเสียสละ
มีภาวะของการเป็นโรคซึมเศร้า ใน 2 ใน 3 คนเนี่ยเป็นภาวะซึมเศร้าเพราะเขาเป็นแม่ม่ายเป็นลูกและอาชีพก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเขาชอบร้องเพลง
มันไม่ใช่งอกออกมาเฉยๆไม่ใช่ ไม่ได้มาเลยหรอก
ขอมาร้องเพลงได้ไหมจริงๆเราตั้งใจอยากจะบำบัด แค่4คนนะฮะที่แค่3คนนี้เท่านั้นแต่ด้วยความที่เขารวมตัวกันแล้วเขาพัฒนาตัวเองแล้วขึ้นมาแล้วใช้พื้นที่ที่มาใช้หนองกระทิงมาสร้างรายได้มาระดมทุนและสามารถใช้เงินที่ระดมทุนได้ส่งไปช่วยเหลือคนที่ป่วยติดบ้านติดเตียงที่ยากจนในพื้นที่ได้ณวันนี้ช่วยไปแล้ว353ราย353รายเนี่ยเป็นเงินจากรายได้จากการระดมทุนในทุกเช้าของวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่8โมงเช้าจนถึง9โมงนะคะ1เดือนเราจะมอบทีหนึ่งเพราะว่า ระดมทุนวันนี้เก็บสะสมไว้พอสิ้นเดือนปั๊บก็รวบรวมแล้วก็จัดซื้อแล้วก็มอบในสัปดาห์ถัดไปของเดือนอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งก็จะได้ประมาณ15 ถึง 20 ราย แต่บางรายก็ได้เยอะนะคะเราก็ถึง30รายก็มีเพราะฉะนั้น300กว่ารายเนี่ยได้รับการพัฒนาและนอกจากนั้นเนี่ยเงินรายได้จากการระดมทุนในแต่ละครั้งเนี่ยนะคะเราก็สามารถส่งไปช่วยเรื่องของ PM 2.5 เรื่องไฟป่าหมอกควันแล้วก็ส่งนะคะ ดึงน้องๆจากมหาลัยราชมงคลที่เป็นนักศึกษาช่างยนต์นะคะมาช่วยซ่อมแซมเครื่องเป่าลมให้กับพี่น้องเครือข่ายในพื้นที่ด้วย ที่สำคัญที่สุดก็คือกลุ่มเสี่ยงของแกนนำเหล่านี้เป็นผู้สูงอายุที่ออกไปปฏิบัติโดยเป็นภาคประชาสังคมเป็นชาวบ้านล่ะค่ะที่ลุกขึ้นไปแล้วไปช่วยกันดับไฟในพื้นที่ป่าเขามีความเสี่ยงมีภาวะเสี่ยงจำนวนมากเพราะฉะนั้นเราในฐานะภาคประชาชนช่วยได้เลยก็คือส่งน้ำส่งเครื่องดื่มส่งอาหารไปช่วยไปหนุนเสริมเขาท่านนายกก็กรุณาได้ให้โอกาสตรงนี้นะคะอันนี้เราเห็นว่าสิ่งที่เราทำแล้วก็มันพลิกพื้นจากพื้นที่ที่มันเสี่ยงภัยมาเป็นพื้นที่แห่งความสุขแล้วก็มีการระดมทุนการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของภาคประชาสังคมในการจัดการเราช่วยเรื่องหมาจรด้วยนะคะที่วัดเวฬุวนารามถามว่าทำไมต้องช่วยทีมแพทย์ทีมสัตวแพทย์ที่ไปผ่าตัดหมาและน้องๆเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยรายได้ไม่พอก็ ค่าจัดการมันแพงมากเราก็สามารถส่งเราก็ใช้เงินเหล่านี้ส่งไปช่วยทั้ง 2-3 ครั้งอันนี้เราก็จะเห็นว่าสิ่งที่มันเกิดแต่ว่าอันนั้นคือกิจกรรมที่มันเห็นว่าเราทำแล้วเราได้อะไรและคนที่ได้ประโยชน์จากเราถึงไม่ได้มาร่วมกาดนั่งก้อมด้วยแต่ได้ประโยชน์แต่สิ่งที่มันเป็นปรากฏการณ์สำคัญที่กาดนั่งก้อมอยากเห็นก็มันเป็นผลลัพธ์ที่สำคัญและโดดเด่นของกาดนั่งก้อมคือว่าช่วงหลังมาเนี่ย 7 โมงเช้าจะมีลูกๆพาคุณแม่ที่บางอายุมากนะคะบางคนเดินถือไม้เท้านั่งล้อเข็นวีลแชร์มานั่งใช้ walker มาแล้วมานั่งฟังพวกเราในฐานะเป็นคนเก่าและร้องเพลงแก่ <laughs> ให้ฟังอย่างเงี้ยค่ะลูกได้มีโอกาสป้อนข้าวแม่ซึ่งบางคนเนี่ยมาพาแม่มาเพื่อมากินข้าวเช้าอ่ะ มาฟังเพลงแล้วกินข้าวเช้าแล้วป้อนข้าวกันเนี่ย เพื่อไม่ที่ฉันดูอยู่ข้างบนเวทีแล้วก็น้ำตาไหลเลยเพราะว่า ลูกๆเนี่ยบอกว่าคุณแม่ล่ำมาทุกวันเลยเดี๋ยวนี้เพราะว่าเขาบอกว่าดีเนาะข้างบนเนี่ยเขาอายุมากกว่าแม่อีกแต่เขาแข็งแรงจังเลยแม่อยากแข็งแรงเหมือนเขาพาแม่มาหน่อยเพราะฉะนั้นก็จะเกิดบรรยากาศอย่างเงี้ยแล้วมาเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเดี๋ยวนี้แฟนคลับเราจะเป็นประมาณนี้ค่ะนะคะอันนี้เราจะเห็นว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้เห็นว่ามันเกิดประโยชน์ไม่ใช่เฉพาะเราแต่มันเกิดประโยชน์ในสถาบันครอบครัวที่เป็นผู้สูงอายุอีกกลุ่มหนึ่งสายๆจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่พาคุณลูก ลูกเด็กเล็กแดงจะมาเจ้าเช้ากันหมดเลยค่ะพอมาเจ้าเช้าก็มาสร้างบรรยากาศเนาะเด็กๆได้ฝึกทักษะการใช้ชีวิตตัวเองอ่ะคุณพ่อคุณแม่ให้สตังค์ไปซื้ออาหารเด็กจะไปเดินซื้ออาหารอาจารย์ พอหัวนี่แสดงว่าอาจารย์ไปมาบ่อย แสดงว่าเป็นแฟนคลับเราด้วย ใช่นะคะเด็กๆเนี่ยถือเงินไปแล้วก็ไปซื้อแล้วก็ประคองจานอาหารตัวเองมาวางไว้แล้วก็ทานแล้วสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ก็คือว่าหนึ่งเขาสามารถเนาะใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างเขามีการไปเข้าคิวเข้าแถวอันนี้เรื่องวินัยอันที่สองก็คือการคัดแยกขยะต้นทางคุณพ่อคุณแม่จะสอนบอกว่าทานแล้วต้องคัดแยกนะแล้วก็เอาไปทิ้งในถังเด็กๆจะจัดการด้วยตัวเองแล้ว ก็ฝึกเด็กๆให้เป็นคนที่สามารถแบ่งปันได้ด้วยเด็กสามารถที่จะแบ่งปันเนาะในเรื่องของการแบ่งที่นั่งไม่พอเด็กๆยกก้อมนะคะยกเก้าอี้เล็กไปให้อีกคนหนึ่งที่กำลังหาดูอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นบรรยากาศของการเรียนรู้มันเป็นพื้นที่ที่สร้างสุขให้จริงๆแล้วก็ เด็กๆเองเนี่ยนะคะเราเห็นแล้วว่าเด็กจะเติบโตได้เขาได้เติมเต็มได้พัฒนาตัวเองแล้วเราเห็นนะอันนี้คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในการนั่งก้อมการเรียนรู้มันเป็นพื้นที่การเรียนรู้ที่ค่อนข้างที่ถ้าพูดไม่เข้าข้างตัวเองก็คือเป็นพื้นที่ เรียนรู้แบบสมบูรณ์แบบก็คืออยากเรียนรู้เรื่องวิถีชีวิตมาที่กาดนั่งก้อมอยากเรียนรู้เรื่องอาชีพมาที่กาดนั่งก้อมอยากเรียนรู้เรื่องสุขภาพมาสิ อาจารย์บุญรัตน์โรจนศักดิ์เนี่ย93 ปีนะคะอายุท่านมาทุกอาทิตย์เลยมาฟังพวกเราร้องเพลง แล้วสิ่งที่ได้ก็คือลูกศิษย์พอประกาศว่าอาจารย์บุญรัตน์มาลูกศิษย์ลูกหาเดินไปกราบและไป และบางคนเนี่ยไปถามลูกสาวเขาเลยว่าพี่เลี้ยงดูคุณแม่ยังไงคุณแม่93ยังมีความจำดีสุขภาพดีแล้วมาได้ทุกอาทิตย์หนูอยากกลับไปดูแลคุณแม่หนูให้มีอย่างนี้จังเห็นไหมคะมันเกิดการเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้การแลกเปลี่ยนเนาะวัฒนธรรมการเรียนรู้เรื่องของสุขภาพแล้วก็อยู่ร่วมกันในสังคมได้แล้วก็เป็นห้องรับแขกใหญ่ของจังหวัดลำปาง ที่ทุกคนเวลาไปไหนแขกมีแขกไปใครมาก็นะคะมาที่กาดนั่งก้อมเถอะครบทุกอย่างอยากได้ของฝากของกินของพักผ่อนหรืออยากฟังเพลงเพราะๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นประโยชน์ที่เราได้ทำในฐานะที่เป็นผู้สูงอายุคนเพลงเก่า แล้วร่วมขับเคลื่อนกันมาตลอด อันนี้เราเห็นพลังของคนลำปาง เป็นความภาคภูมิใจณวันนี้ของผู้สูงอายุคนเพลงเก่าจากการที่ได้รับโอกาสนะคะแล้วก็มาจัดกิจกรรมกับกาดนั่งก้อม เราได้รับรางวัล Voice นะคะ เสียงของคนกลุ่มเปราะบางกลุ่มเฉพาะนะคะ Voice Award ซึ่งจะไปรับในวันที่ 19 มิถุนายนนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งเป็นสองแห่งในประเทศไทยที่ภาคประชาสังคมที่ลุกขึ้นมาทำแล้วก็ได้รับรางวัลอันนี้ อันนี้เป็นความภาคภูมิใจ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นว่าถ้าเป็นนวัตกรรมทางสังคม เป็นกลไกในการขับเคลื่อน อีกอันหนึ่งที่เห็นชัดก็คือว่า กาดนั่งก้อมบริหารจัดการด้วยตัวกลไกที่มันเป็นพลังของคนน่ะเป็นผู้ค้าเป็นผู้ขาย เป็นผู้มาใช้บริการมันบริหารร่วมกันน่ะมันเป็นพื้นที่ที่มันเป็นความสุข มันเป็นมหัศจรรย์แห่งความสุขของคนลำปางนะคะเพราะฉะนั้นเรา ถ้าอยากรู้ว่าคนลำปางมีความสุขอย่างไรมาที่กาดนั่งก้อมแดนมหัศจรรย์แห่งความสุขค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ทางสังคม เป็นนวัตกรรมทางสังคมที่คนลำปางรู้สึกดีประทับใจและอยากให้มันมีในทุกๆมุมของจังหวัดลำปางคิดว่าท่านนายกมีนโยบายที่จะขับเคลื่อนในพื้นที่อื่น ๆ อีก ให้มันลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้ต้องขอบคุณในฐานะคนลำปางด้วยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะอีกนิดนึงค่ะคุณสิริพรคะหลายท่านอยากจะถามค่ะว่าที่บำบัดผู้สูงอายุอะค่ะที่มาร้องเพลงอะค่ะเป็นโรคซึมเศร้าตอนนี้อาการเขาเป็นยังไงบ้างหายหรือยังคะ
ตอนนี้ ทุกคน
ค่ะ
ก็มีความสุขและหายดีและ happy และที่สำคัญคือเขาสามารถส่งความสุขในตัวเขาเองให้กับคนที่มาฟังมาดูแล้วบางกลุ่มนะคะ มาไม่ได้ อย่างอาจารย์บุญรัตน์นี่มาไม่ได้ขอส่งไปให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยลิงก์นะคะส่งลิงก์ของการนั่งก้อมไปให้หน่อยขอติดตามหน่อยเรา มีแล้วก็บางส่วนมาไม่ได้แล้วดูจากเพจโอนเงินเข้าบัญชีของกองทุนเรานะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่มันเป็นนวัตกรรมของเราด้วยนะคะ ของพื้นที่ด้วยและเป็นความสุขคนลำปางด้วยประมาณนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเป็นความสุขที่ภาคภูมิใจนะคะอีกท่านหนึ่งค่ะ